สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.และภาคีเครือข่าย เปิดตัวกิจกรรมเป็นหูเป็นตาเพื่อสังคม ชวนคนไทยสร้างวัฒนธรรมปลอดภัยทางถนน ในแคมเปญระวังหมดอายุ Stay Safe กระตุ้นให้ทุกคนที่ใช้ถนนสาทรเข้ามาพัฒนาให้เป็นถนนปลอดอุบัติเหตุต้นแบบ
เป็นกิจกรรมสร้างการตระหนักรู้และความสำคัญเกี่ยวกับการ ส่งเสริมให้เกิดความปลอดภัยในท้องถนนนะครับ โดยที่เราจะมาร่วมสร้างถนนสาทรนะครับ ให้เป็นถนนต้นแบบของความปลอดภัยทางท้องถนนนะครับ สืบเนื่องจากว่าปัจจุบันนี้สถานการณ์ของการประสบอุบัติเหตุทางท้องถนนนี่นะฮะก็ยังเป็นสาเหตุการเสียชีวิตของคนไทยอันดับต้นๆนะครับ โดยที่ถ้าเราดูในข้อมูลจะเห็นว่าผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยนะครับเสียชีวิตค่อนข้างในจำนวนที่สูงนะครับ อาจจะพูดง่ายๆว่าถึง 80% เลยนะฮะซึ่งเรามีทั้งมาจากพฤติกรรมขับรถเร็วไม่สวมหมวกกันน็อกนะครับหรือการไม่ปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเช่นขี่ย้อนศรเป็นต้น
โดยสถิติจำนวนผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุของประเทศไทยยังคงสูงเป็นอันดับ 9 ของโลก มีผู้เสียชีวิตปีละ 20,000 คน เฉลี่ยวันละ 6 คน ซึ่งกว่าครึ่งเป็นเยาวชนไทย และนอกจากนี้ยังมีผู้บาดเจ็บและพิการจากอุบัติเหตุปีละประมาณ 500,000 ราย โดยข้อมูลจากสถานีตำรวจยานนาวาและทุ่งมหาเมฆพบในช่วง 1 ปีที่ผ่านมาเกิดอุบัติเหตุบนถนนสาทร 330 ครั้ง มีผู้เสียชีวิตประมาณ 10 คน แต่มีผู้บาดเจ็บและพิการหลายร้อยคน โดยส่วนใหญ่เป็นอุบัติเหตุจากรถจักรยานยนต์และเป็นหนุ่มสาวในวัยทำงาน
เราเลือกที่จะเริ่มทำงานกับพื้นที่ที่ยากนะครับ เพราะว่าพื้นที่ถนนสาทรเนี่ยมีผู้คนมาใช้ถนนจำนวนมากนะครับในแต่ละวันในแต่ละเดือนในแต่ละปี ด้วยเหตุนี้แหละครับ เราจึงเลือกถนนสาทรเป็นถนนทดลองปฏิบัติการร่วมกันระหว่างคนในถนนสาทรและคนที่มาใช้ถนนสาทรที่จะมาสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยให้เกิดขึ้นร่วมกัน เราจึงริเริ่มนะครับแคมเปญหรือการรณรงค์ที่ชื่อว่าระวังหมดอายุ ที่อยากจะชวนทุกคนมาร่วมกันส่งความรักความปรารถนาดีให้กันและกัน เพื่อที่จะส่งทุกคนให้กลับถึงบ้านอย่างปลอดภัยในทุกๆวันครับ ขณะนี้เนี่ย เป็นหูเป็นตาเพื่อสังคม มาทำงานร่วมกันกับสำนักงานเขตสาทรมาทำงานร่วมกันกับสำนักงานเขตบางรัก กรุงเทพมหานคร และแน่นอนครับ ผู้คนที่อยู่บนถนนสาทรหรือใช้ท้องถนนสาทร และสิ่งที่น่ายินดีก็คือขณะนี้เครือข่ายเราก็ขยายตัวขึ้น ก็มีหลายองค์กรเลยครับที่เข้ามามีส่วนร่วมกันมากขึ้น
ในแคมเปญระวังหมดอายุ หวังสะกิดเตือนให้ทุกคนระมัดระวังจาก 4 เตือนความเสี่ยง ที่จะมีการย้ำเตือนในการใช้ถนนสาทรคือ ระวังความเร็ว ระวังทางข้าม ระวังทางแยก และระวังน็อก โดยได้รับความร่วมมือจากสำนักงานเขต โรงเรียน วัด โรงพยาบาล ตำรวจ รวมไปถึงมอเตอร์ไซค์รับจ้างในการเป็นหูเป็นตาเพื่อสังคม ย้ำเตือนให้ทุกคนระมัดระวังในการขับขี่
อบรมเกี่ยวกับเฝ้าระวังการขับขี่บนท้องถนนเราจะทำยังไงให้ถนนปลอดภัยให้ผู้ใช้รถใช้ถนนปลอดภัย ก็มาช่วยกันนะครับพอดีเจ้าหน้าที่ทางทั้งภาครัฐและเอกชนก็ติดต่อมาว่าให้เรานี่ช่วยเราจะทำยังไงให้ท้องถนนนี่ปลอดภัยแล้วก็ทั้งชีวิตทรัพย์สินของพี่น้องประชาชน ก็ช่วยกันหลายๆฝ่ายครับเพราะว่าเราจะทำคนเดียวก็ทำไม่ได้ต้องมีหลายๆองค์กรมาช่วยกันสนับสนุนคือส่วนมากนี่ถ้าผู้โดยสารขึ้นรถนี่ผมจะบอกว่าพี่อย่าเพิ่งใช้โทรศัพท์การที่เขาใช้โทรศัพท์บนที่เขานั่งรถเรานี่ มันเสี่ยงครับถ้าเรา รถเราเกิดเสียหลักหรือเราเบรกกระทันหันนี่โทรศัพท์เขาอาจจะหล่นได้หรือเขาอาจจะตกรถได้เราก็ช่วยแนะนำเขาว่าเวลานั่งรถเนี่ยห้ามให้เขาใช้โทรศัพท์เพราะว่าเราใช้รถบนท้องถนนมันถ้าเขาไม่ได้ใช้โทรศัพท์เขาจะได้ระมัดระวังกับเราด้วยครับการอุบัติเหตุมันก็ได้ไม่เกิดขึ้น ถ้าเกิดไม่เกิดกับเราเราไม่รู้หรอกถ้าคนไหนมันเกิดกับเราแล้วก็เขาจะได้รู้ว่าขับรถบนท้องถนนไม่ใช่เราระวังคนเดียวฝ่ายเดียวคนอื่นเขาก็ต้องระวังช่วยเราบ้างไม่ใช่เราระวังแล้วคนอื่นเขาไม่ระวังเราก็ไม่รู้ตัวว่ามันจะเกิดอุบัติเหตุตอนไหนครับ
แคมเปญระวังหมดอายุ Stay Safe เป็นแคมเปญที่สสส และภาคีเครือข่าย เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาให้ถนนสาทรเป็นถนนต้นแบบปลอดอุบัติเหตุ จากการสร้างการมีส่วนร่วม สร้างความตระหนักปลูกจิตสำนึกให้ทุกคนระมัดระวังในการใช้รถใช้ถนนด้วยความปลอดภัยค่ะ ซึ่งการทำให้ถนนมีความปลอดภัยมีหลากหลายองค์ประกอบ ทั้งคน รถ ถนน สภาพแวดล้อม แคมเปญระวังหมดอายุ จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่ทุกคนร่วมมือเป็นหูเป็นตา เป็นแรงกระเพื่อมสำคัญที่ขยายผลไปยังเขตอื่นทั่วกรุงเทพ